พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาปิติวิระมณะชูใจมณีมนัสมโนนะฮะอันนี้ลองไมค์ด้วยนะครับ1ลองไมค์2คือมารีวิวอันนี้ ใครจำได้ไหมนี่คือเทปคลาสสิกในยุคแรกๆอันนี้น่าจะ30กว่าปีแล้วนะครับ อัลบั้มนี้คือของพี่อิงอชิตะปราโมทณอยุธยานะฮะ อัลบั้มแรกของพี่แกเลยนะครับอิงแลนด์นะครับพ.ศ. 2538เกิดหรือยังน้องๆเกิดหรือยัง ในอันนี้ผมน่าจะม.1 นะครับผม น่าจะใช่นะ นี่อิงแลนด์เลยอัลบั้มนี้มีทั้งหมด10เพลงนะครับเพลงที่ แจ่มและดังที่สุดก็คือลบไปจากใจแล้วก็คนใกล้ตัวนะครับอีกเพลงหนึ่งก็กระโดดจูบกลางอากาศ เท่นะเมื่อก่อนนะประโยคอย่างนี้กระโดดจูบกลางอากาศยังไงวะแล้วก็อีกเพลงนึงแอบมองนะครับ สี่เพลงนี้มีมิวสิกวิดีโอด้วยมั้งนะเมื่อก่อนต้องมีมิวสิกวิดีโอนะครับถึงจะได้ดูนะฮะไม่มีในรูปแบบของการสตรีมมิ่งอย่างนี้ เมื่อก่อนจะเป็นในลักษณะที่กรอ อย่างนี้เลยนะจ๊ะใช้ปากกากรออย่างนี้นะฮะเพราะว่าเราก็กำลังฟังเพลงอยู่แล้วเราก็ต้องกรอแล้วก็จะใช้ความจำในการจำว่าเพลงนี้อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่แล้วเราก็จะใช้ความแม่นยำในการ กรอลงไปนะครับโอเคครับลองมาลองดูแค่นี้นะครับแล้วก็อันนี้พี่อิงอาชิตะปราโมทณอยุธยานะจ๊ะและนี่ก็คือคอลเลกชันที่ มีอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวทยอยรีวิวให้ดูให้ฟังให้ชมให้ดมกันด้วยนะจ๊ะไปแล้ว